นางอังคณานีละไพจิตรสมาชิกวุฒิสภาออกมาเตือนว่าการที่รัฐบาลปล่อยให้บุคคลทั่วไป เข้าไปกดดันฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ได้ อาจทำให้งานเข้ารัฐบาลเอง นะครับ อืมอันนี้เขาก็เป็นนักสิทธิมนุษยชน นะครับอืมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องฟัง นะครับแต่ต้องฟังนะครับคนที่กล้าออกมาพูดอย่างนี้คือ นะครับท่านสวอังคณานีละไพจิตรก็เป็นด้านสายเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน ก็ต้องฟังไว้นะฮะ แต่การพูดแบบนี้ทัวร์ลงครับเพราะอะไรเพราะพวก ชาตินิยมก็ต้องไปด่า นะต้องเข้าไปด่าแน่นอนเลยอ่ะ นะเช่นเนี่ยผมไปดูคอมเมนต์เนี่ยทหารขาขาดป้าไม่เห็นออกมาพูดเห็นนะ ทหารขาขาดป้าไม่พูด อืมคนนี้หรือเปล่าที่ผัวโดนอุ้ม ทำไมไม่ชวนป้าไปด้วยนะครับ เออนะครับ อ่าเงียบเงียบเถอะนะครับแผ่นดินไทยทำอะไรก็ได้สิทธิ์กู นะครับคนไทยจะทวงคืนแผ่นดินรำคาญป้า หาแสงอีกแล้วนะครับเห็นนะคนที่ออกมาพูดอะไรพวกนี้ จะโดนด่าเพราะอะไรเพราะกระแสชาตินิยมในประเทศไทยมันเยอะ แต่สิ่งที่คุณอังคณาพูดเนี่ย เป็นเรื่องจริงและเรื่องสำคัญนะซึ่งรัฐบาลก็ต้องเตรียมชี้แจงนะเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขมรก็ต้องไปร้องที่ประชาคมโลกอยู่นะเราก็ต้องตอบให้ได้ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงหรือเปล่า เพราะเขาจะหลับจะนอนเราก็ไปเปิดเสียงเพลงเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องไปแก้ตัวกันนะ นะครับอืมนะก็แล้วแต่ อืม นะ นะฮะ อืมนะครับเนี่ยตอนนี้ข่าวก็ออกทั่วแล้วสวอังคณานักสิทธิมนุษยชนเตือนรัฐบาลงานเข้ากรณีอินฟูดังเปิดเสียงผีใส่ชาวบ้านกัมพูชา อาจผิดอนุสัญญา แคท ที่ประเทศไทยเป็นภาคีอ้าวก็ก็นี่รัฐบาลไทยก็ต้องไปแก้ปัญหาเพราะว่า อินฟูไทยดันไปปล่อยคลิปเสียงผีเข้าไป นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นข้อท้วงติงที่คนไทยต้องฟัง นะครับต้องมีเหตุผลนะครับเพราะว่าถ้าเขาไปร้องเนี่ยว่าเราผิดอนุสัญญา ซี เอ ที หรืออนุสัญญา แคท เนี่ย เราก็ซวยครับเพราะเราเป็นภาคีอยู่ด้วย นะครับอืม นะครับเพราะนั้น เราก็อาจจะเดือดอาจจะเดือดร้อนก็ได้เราก็ต้องไปดูว่าจะทำยังไงจะแก้ตัวยังไงหรือจะชี้แจงยังไง นะครับนะอืม นะครับนะ ว่ากันไปนะครับ รัฐบาลควรตระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นถูกรายงานไปยังองค์การสหประชาชาติเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาแล้ว นะครับ นะครับแก้วเลมี่ประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนกัมพูชา นะครับได้มีหนังสือถึงข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนสหประชาชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะครับอืม โดยในจดหมายของกัมพูชาระบุว่าได้รับรายงานเชื่อถือได้จากเจ้าหน้าที่ว่า พลเรือนได้รับผลกระทบ นะครับเนื่องจาก หน่วยทหารแห่งราชอาณาจักรไทยได้กระจายเสียงมีลักษณะคล้ายเสียงโหยหวนของ ทูตผีปีศาจผ่านลำโพงขนาดใหญ่ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน จากนั้นได้เปิดเสียงเครื่องยนต์อากาศยานต่อเนื่องตั้งแต่ตีสามถึงตีเกือบตีสี่ โดยจงใจ ละเมิดส่งเสียง ไปยังชาวบ้านกัมพูชาโดยผิดกฎหมายโดยมีเจตนา รบกวนและข่มขวัญ ประชาชนผู้บริสุทธิ์ เห็นไหมชิบหายแล้วบอกแล้ว นะครับนะก็ ระวังนะครับ มันมีสนธิสัญญาอยู่นะครับอาจนะครับเข้าข่ายการทรมานทางจิตใจ นะครับตามอนุสัญญาแคทที่ประเทศไทยเป็นภาคีอยากว่าฟังว่ารัฐบาลจะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรเนื่องจากเป็นปัญหาระดับโลกไปแล้วครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราติดตามข้อมูลข่าวสารเราเราอย่าไปมองว่าอ่ะอินฟูทำอะไรอ่ะดีครับอะไรเป็นแคทคืออะไรเนี่ยมีคนถามนะ นะครับ แคทคือนะครับอนุสัญญาที่เกี่ยวกับ นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องการทรมานทางด้านจิตใจ นะครับเป็นอ่านะครับนะฮะเป็นอนุสัญญาที่เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะพูดง่ายๆแล้วกัน นะครับนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแคทคืออะไรก็เข้าไปใน Chat จี พี ที ก็ได้ เป็นอนุสัญญาที่เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนการกระทำต่อกลุ่มเปราะบางก็คือพวกชาวบ้านไม่มีทางสู้การทรมานทางด้านจิตใจอะไรพวกเนี้ยหรือภาษาฝรั่งใช้คำว่า psychological torture torture ที่แปลว่าทรมาน นะไปสร้างความเดือดร้อนให้เขานอนไม่หลับเกิดความวิตกกังวลเกิดความกลัวนะเป็นอันตรายต่อร่างกายอนามัยนะเด็กสตรีผู้สูงอายุผู้ป่วยคนพิการ กระทำการในลักษณะปฏิปักษ์ยั่วยุ นะครับเอ่อทำร้ายจิตใจเขาอาจยกระดับไปสู่ความตึงเครียดของสองประเทศ เป็นการกระทำที่ไม่มีอารยะ ขัดแย้งต่อกฎบัตรสหประชาชาติเป็นไง บานเลยงานนี้ นะรัฐบาลไทยก็ต้องไปทำไมอ่ะ ไปชี้แจงเอาแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำอะไรต่างๆมันจะมีผลตามมานะครับเพราะฉะนั้นเราไปหาข้อมูลนะครับใครที่ฟังรายการจารย์เดไปหาข้อมูลนะครับว่า เนี่ยนะครับแคทคืออะไรนะครับ เข้าใจนะฮะ อืมเข้าได้เลยก็คือข้อตกลงระหว่างประเทศเราเป็นสมาชิกเราจะต้องไม่กระทำการในการละเมิดสิทธิมนุษยชนเขาจะนอน นะครับนะเพราะฉะนั้น รัฐบาลไทยก็ต้องไปแจ้งว่านะเราเป็นคนอยู่เบื้องหลังเปิดโอกาสให้อินฟูไปทำแบบนั้นหรือเปล่าแล้วทำแบบนั้นเรามีสิทธิ์ทำได้ไหม นะเราจะอ้างว่าทำในประเทศเราได้ไหม เราเราเปิดในประเทศเราแต่เสียงไปอยู่อ่าไปอยู่ต่างประเทศด้วยเนี่ยทำได้หรือเปล่า นะครับยกตัวอย่างเนี่ย มีคนมาเช่าบ้านเรา นะบุกรุกในที่ดินของเรามันไม่ยอมไปเลยกลางค่ำกลางคืนเราก็เปิดเสียงดังได้ไหมขับไล่ให้มันนอนไม่หลับเพื่อมันจะได้ย้ายออกทำได้หรือเปล่าเราเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยคนนี้อยู่ดีมาบุกรุกในที่ดินเรานะขับไล่ก็ไม่ยอมไปนะเราก็ไปจ้างอินฟูมาแล้วเอารถแห่มาแล้วเปิดเสียงดังเลยเสียงอ่าอ่า อ่าโหยหวนหมาหอนทีหยด แล้วก็เสียงแบบเฮลิคอปเตอร์ เอฟ สิบหก เปิดดังเลยมันนอนไม่หลับเราทำได้ไหม นะครับ เราทำได้ไหมล่ะเราก็ไปคิดดูผมไม่มีความเห็นนะแต่ว่าผมกำลังนำเสนอสองด้านอินฟูก็บอกผมรักชาติครับ มันบุกรุกมาในประเทศไทยเราครับมันไม่ยอมไปครับ ไม่มีใครกล้าทำผมอาสาครับผมเอารถแห่ไปครับ นะครับอืมนะครับ ทำได้ไหมล่ะเฮ้ยมึงไม่ยอมย้ายออกจากที่ดินกูเดี๋ยวกูเปิดเสียงดังได้ไหมต่อไปก็ที่ดินใครข้างๆบ้านเฮ้ยมันบุกรุกวะขับไล่ก็ไม่ไปค่าเช่าไม่จ่ายเดี๋ยวไปจ้างอินฟูมาเอารถแห่มาเปิดเสียงดังเสียงหมาหอนเสียงผีเสียงเอ่อเสียงเอ่อเครื่องบินรบได้ไหมมันจะได้นอนไม่หลับ ทำได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่ทราบนะผมไม่มีความเห็นเพราะอะไรเพราะแสดงความคิดเห็นไปเดี๋ยวทัวร์ลงอันนี้ก็คือว่าตอนนี้มันก็ไปถึงสหประชาชาติแล้วประเทศเราดังแล้ว มันก็ไปร้องเรียนแล้วเราละเมิดสิทธิมนุษยชน ไปเข้าทางเขมรหรือเปล่ารัฐบาลเรานักการทูตทหาร จะจะจะทำยังไงเอางี้ดีกว่า นะครับ เกิดอะไรเกิดเป็นคนไทยทำอะไรก็ผิดเขมรทำอะไรต่างประเทศทำไมมันตาบอดหรือไงนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอ่ะแต่เขมรพูดเนี่ยนานาชาติเชื่อนะคุณดูพวกฝรั่งเนี่ยเอาเงินไปให้มันกู้ระเบิด สามปีสี่สิบล้านเต็มเลยจีนก็ช่วยมันใครก็ช่วยมันเพราะสงสารมันประเทศเล็กมันถูกรังแก เขมรเช่าหนองจานอ่าเขมรเช่าหนองจานเมื่อไหร่ นะครับใครบอกแล้วครับเขมรเช่าหนองจาน นะครับคุณเฉลิม เฉลิมพันธ์ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเขมรเช่าหนองจานนะครับ ผมบอกตอนไหนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมบอกแล้วเขมรมาเช่าที่หนองจานนะครับไม่มีครับผมเปรียบเทียบว่ามีคนมาเช่าที่เราแล้วมันไม่ไป นะครับ นะผมเปรียบเทียบอ่ามีคนมาบุกรุกที่เรามีพวกไอ้คนจรจัดมานะครับมาบุกรุกที่เราเนี่ยแล้วไม่ไปเราไปเปิดเสียงดังได้ไหมถาม นะครับนะไอ้หนองจานเนี่ยเขมรไม่ได้มาเช่าเขมรมาขออยู่อาศัยแล้วไม่ยอมไป นะเราไปเปิดเสียงดังได้ไหมล่ะก็ไปคิดดูเองอ่ะผมฝากไว้แค่นี้แหละทำได้ไหม นะครับเนี่ยมีคนบอกว่าเขมรเช่าหนองจานตรงไหนเวลาเราฟังอะไรต่างๆนี้เราฟังให้ดีๆนะอาจารย์ครับแสดงว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับ เออครับอ้าวมีคนดังโทรมาหาผมเดี๋ยวโทรกลับนะ โทรกลับนะลูกพี่คนดังโทรมา สำนักข่าวดังโทรมาไม่เป็นไรเขาคงจะมีข้อมูลให้ผมนะ มีคนบอกเราเราทำอะไรเขมรไม่ได้เลยใช่ไหมครับทำได้ครับแต่จะต้องไม่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ นะครับเราจะไปทำงานบ้าจี้นะครับอินฟูบางคนบอกสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยถ้าถ้าทหารไม่รื้อผู้ว่าสระแก้วไม่รื้อ นายกทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวผมบุกไปรื้อเองเลยครับไล่ไปมึงไปเถอะครับก็อยากจะบอกว่าให้มึงไปเถอะ นะครับ นะครับไปเถอะครับอินฟูอะไรต่างๆใครอยากจะไปไล่ไปรื้อตามสะดวกนะแต่ ทหารรัฐบาลไทยก็ต้องรับผิดชอบให้ได้เพราะว่าพอไปฟ้อง องค์การสหประชาชาติเราก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวแม่ก็บอยคอตขึ้นภาษีเราบ้าง นะครับแล้วก็ไม่ซื้อสินค้าบ้างไม่ลงทุนไม่อะไรไม่ให้คนมาเที่ยวบ้างเราก็ซวย นะครับ อ่า นะครับมีคนบอกทำน้อยไปครับอ่าไม่เป็นไรผมอ่านให้นะเพราะฉะนั้นใครอยากทำอะไรก็ทำกันไปแต่ว่าผมยกประเด็นให้ฟังว่าในโลกนี้กรณีชายแดนพิพาทระหว่างไทยเขมรไม่ใช่มีเฉพาะไทยกับเขมรมันมีจีนมีสหรัฐมียุโรปมีอะไรต่างมีมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง ทนายเดชาบอกให้รัฐบาลเราซื้อที่ดินคนไทยให้เขมรสิคะจะได้จบๆไปเขมรอยากได้อะไรก็ให้รัฐบาลเขาซื้อให้มันเอาเงินส่วนตัวด้วยนะครับนี่อ่านให้แล้วนะ นะครับอ่านให้แล้ว นะครับนะอ่านให้แล้วครับนี่เป็นความเห็นของท่านนะผมอ่านให้ท่านแล้วนะ นะครับนะก็ฝากเอ่อนะครับนี่ก็คือมีประชาชนก็พูดมานะครับเข้าใจนะ รายการแบบพี่เดไม่มีหรอกส่วนใหญ่รายรายการอื่นๆก็แบบนะ เอออห่อหมกกันไปผมมานำเสนอความนะครับ